อยากได้ไหมเอาไหมเอาไปเอาไก่พี่น้ำมาแลกเร็วเร็วมาตัวหนึ่งอ่ามาหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นคาบมาตรงไหนก็ได้เอามาเอามาแลกเร็วเร็วเร็วแลกกับติ๊กนี่นี่นี่ติ๊กนี่เอาเร็วแลกกันแลกกันอ่าตกลงนั่งก่อนนั่งก่อน เอาไหมเอาไหมนี่อยากได้ไหมอยากแลกแบบนี้เนี่ยดมก่อน เอาไหมครับเอาไหมเอาแลกกันเร็วขึ้นมา โอ้โหรักกันนะนะตกลงนะเอาใช่ไหม อ่ะดมนะดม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  ปากให้ดมดมดมก่อนดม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  เอ้ยมันชื่นใจเว้ยมันอยู่ไหนวะมือไหนวะ เอายังเอายังเอานะอ่ะเลือกเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะชี้ก่อนชี้ไหนชี้อ่า โอ้อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม กินให้หมดกินให้หมดเอาอีกป่ะ ปิดนี่ อ่ายังไม่หมดยังไม่หมด เล่นอีกไหม เอาอีกป่ะเอาอีกไหมเนี่ยเอาไหมเอาป่ะ ไปเอาสีน้ำไปเอากุ๊กไก่ที่สีน้ำมาเร็ว มาแลกกันเร็วเอามาแลกกันแลกกันมาแลกกันเอามานั่งลง นั่งลงนั่งลง เล่นอีกไหมเล่นอีกนะ มาใส่มือนะใส่มือนี่อยู่ในมือนี้นะเห็นเห็นนะเห็นเห็นมือนี้นะกำนะ อ่ากำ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 อ่ะดมก่อนดมก่อนตัดสินใจตัดสินใจ เอ้ยตัดสินใจตัดสินใจตัดสินใจเอาไงดีเนาะอ่ะตัดสินใจเอานะเอามือไหนชี้ชี้ก่อนชี้ก่อนเอาไหนชี้ ชี้ก่อนชี้อ่าชี้โอ้โห หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วแล้วกูไก่อยู่ไหนอะกูไก่อยู่ไหน เอาไงกูไก่อะ เฮ้ย
พี่โอ๊ค
พี่โอ๊กอะพี่โอ๊กอยู่ไหนพี่โอ๊กอะ อ่าพี่โอ๊กนี่เป็นของป้าป่านะ ของป้าป่าใช่ไหม ของป้าป่าหรือของหนู ของใคร ตกลงอ้าวอ้าวเดี๋ยวก่อนเคลียร์เฮ้ยขนมเอามาแลกขนมแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้นี่เอามาแลกขนมเนี่ยแลกขนมแล้วใช่ไหมก็เป็นของป่าใช่ไหม ใช่ไหมแล้วพี่แล้วหนูจะมาเอาคืนทำไมอ่ะ เอาคืนทำไมอ่ะ ตกลงอ่ะอ่ะอ่ะพี่โอ๊คกับขนมเนี่ยเอาอะไรอ่ะพี่โอ๊คกับขนมเอาอะไรเอาไหน เอาไหนเลือก อ่ะให้เลือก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 อ่ะให้เลือกเอาไหนเอาพี่โอ๊คหรือเอาขนมเอาเลือกชี้ชี้ ชี้อ่ะตัดสินใจไม่ถูกเอาพี่โอ๊คเหรอแล้วขนมนี่เอาไหม เอาไหมขนมเนี่ยเอาเปล่าไม่ขนมก็เอาโอ้โหงกแปะมากเลยรักกันก่อนเร็ว ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกเยอะๆ เล่นอีกไหม เล่นอีกไหมเนี่ยเอาอีกป่ะเล่นสนุกไหมลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนก่อนนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งลุกขึ้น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 อ่ะนั่งดีๆนั่งก่อนลุกขึ้นลุกขึ้นก่อนดีๆลุกขึ้นมาลุกขึ้นก่อนลุกขึ้น ลุกลุกเอออ่านั่งลงเฉยๆนะรอนะรออย่างนี้นะ ปิดรอนะ กระเป๋าวางนะ รอก่อนนะ รอนับหนึ่งสองสามนะลูกนะ พร้อมยังปิดพร้อมยังครับ พร้อมแล้วนะ ดูนะดูนะหนึ่งนี่ดูมือนี่นี่นี่นับหนึ่งแล้ว หนึ่งสองสามกินได้ ความไวแสง